สวัสดีจ้า มาพี่น้องกินข้าวโปลนงานบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟก็จะมาหลัง <laughs> กระปุ่นตีนไก่จ้าน้ำยาปากกระป๋องลองลองคือเก่า ราดเข้าไปพริก บ่เผ็ดบ่แซ่บ มันบ่ดิด ต้องกินดิดดิดกินซ่าซ่าโอ้ยโดดออกจากอันนี้แล้วพี่น้องเอ้ย น้ำคือเขียนได้นะ ขออนุญาตนะพี่น้อง ตากระโดดมือนี่เสื้อโลกบ่เฮ็ดงานดอก เสียดายปลากระป๋องโดดจ้ะ ปลากระป๋องยังมีชีวิตมาเด้อ อันเหมือดข้าวปุ้น นี่คือเหมือดมันจ้ะ หนุ่มคือเก่าล่ะ อุ้ย อืม ฮัลโหลโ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 ลไอโฟนหาแล้ว เสียงโอ้ยโทษจ้า อืม มางอคืออหย่างเถอะ คือมางอมาโค้งอยู่เถอะพี่น้อง ฮัลโหลไอบอ อยู่ใส่นี่ ขอยืมเงินแน่ <laughs> เติมเงินให้แน่เดี๋ยวส่งรูปให้ รูปหลี <laughs> อืม ผัก ผักมีบักหลายพี่น้อง มันบ่มีหม่องว่าง มันไม่มีม่องวางจ้ะ <coughs> หยิบไปกินเท่าละหน่อยเอา ก็ซ่าอยู่นะโอ้ย หอม พอได้กินสองคำหนึ่งน้ำมูกไหลแล้วโอ้ โพดโพด กินเส้นมันต้องได้เสร็จปากดูพี่น้อง มันย่อย กินไก่ฟ้าจ้ะ มะระหวานเต้าลม อืม ถ้าได้กลับไทยพี่น้องเอ้ยบ้านในบุรีว่าซื้อๆที่ไปตัดตุงใต้ตาก่อนละอันดับแรก <coughs> ตาตกละ เฮ็ดตาก่อน ถุงใต้ตาครับ ตาตาตก สิได้กลับบ่บุละ <laughs> จะเป็นแม่ห้างพุ่นแล้วเขาสิได้กลับ เออเป็นแม่หม้ายพุ่นละ ได้เป็นแม่หม้ายยามใดบุละพี่น้องเอ้ยเขาจะกลับเมืองไทยข่อยนะ อืม กลับผู้เดียวก็ไม่ได้ผัวขึ้นเครื่องบินไม่ได้ ผัวเฒ่า ผัวออกนอกประเทศไม่ได้จ้ะอยู่ในการดูแลของหมอ <laughs> ถ้าสิกลับคนเดียวเป็นห่วง ย่านลื่นล้มในห้องนอกห้องน้ำย่านเปิดแก๊สเราลืมปิด สารพัดเนาะผู้เฒ่าเนาะลมเราบ่คือเด็กน้อยลมนี่พี่น้อง เก้าสิบเอ็ดแล้วเนาะ บอกแล้วว่าอยู่ฮอดร้อยปีรอดเฒ่าครับ รอเอาคาดจากรัฐบาล คาดร้อยปีจาก รัฐบาล ต้องพาเราหาไปหาหมอทุกอาทิตย์พี่น้อง อยู่ในการดูแลของหมอ ด้วยไว้และโรคชราหรอก และโรคประจำตัวเพิ่น คันกลับผู้เดียวก็บ่ม่วนดอกเป็นห่วง กังวลหน้ากังวลกันกังวลหลังพี่น้อง ก็เลยบ่ได้กลับนำชาวบ้านเขาเจ้าเป็นไม้ผู้เราก็ค่อยสิได้กลับ กลับไปแบบ เปิดตัวเป็นแม่ไม้สาวพาวเสน่ห์ <laughs> อืม เก้าสิบเอ็ดถือว่ายังแข็งแรงอยู่ที่พ่อใหญ่ แต่ว่าของย่างไก่บ่ได้เมื่อย ย่างอยู่แล้วหน้าบ้านรอบนึงก็เซาแหบๆแล้วพี่น้อง อยู่น้ำกันก็ดูแลกันไปสำหรับพี่น้องเอ้ย <coughs> เบิ่งกันย่ำเฒ่า จังข่อยมันก็ไปหาผู้ใหม่บ่ได้แล้วข่อยก็เฒ่าแล้วนะ <laughs> แม่นไปหาผู้ใหม่ข่อยก็บ่เอาดอกข่อยเมื่อย เมื่อใช้ชีวิตกับผู้อื่น เป็นคนมักสันโดษจ้ะพี่น้อง จะอยู่นำพ่อใหญ่เราดีไง บ่จู้จี้จุกจิกบ่วุ่นวาย นอนก็นอนคนละห้อง อยากกินยามใดก็กิน บ่ต้องไว้กินพร้อมกัน <coughs> กับข้าวก็บ่ได้เฮ็ดยาก กับข้าวเราอาหารจำเพาะเราเยื่อนเข้าไมโครเวฟโลดเราเฮ็ดเอง <laughs> บ่ต้องเฮ็ดให้เรา เราสิด่าให้เราออกกำลังกายแล้วว่าเราบ่เป็นคนพิการ กูเฒ่าซื่อๆแล้วว่า <laughs> ฉันเฒ่าซื่อๆจะบ่ได้พิการฉันเฮ็ดของฉันเองพู้นน่ะ ก็บ่ต้องย้านดอกก็ดอกว่าเฮ้ยสิได้เฮ็ดอยู่ดอกยามข้อยนอน นอนข้าวน้ำต้มไอ้หยอดข้าวพู้นล่ะเลาว่า บ่ได้เฮ็ดยากดอกพี่น้องเอ้ยถึงคันเขาป่วยอีหลีเขาก็มีนางพยาบาลมีนั่นมาให้เบิ่ง เบิ่งดูแลเอา เพราะมันเป็นสิทธิ์ของเขาเนาะ สิทธิ ก็เบิ่งกันคือเก่าล่ะ มันรู้ใจกันแล้ว อยู่นำกันหลายปีแล้วนะพี่น้อง อยู่ไปอยู่มาก็เกิดความสงสารความรักกันเอง ความเห็นอกเห็นใจกัน ว่าโบราณว่าเบิ่งกัน จนฮอดยามแก่ยามเฒ่า ถือไม้ทองกระยอบ <laughs> กระบองยอดเพชรของแท้นะ สิบปีแล้วที่พี่น้องเขาบ้านในเมื่อเมืองเขายังไม่ได้กลับบ้านกลับประเทศไทย ตั้งแต่พ่อแม่เสียพุ่นอะ เป็นห่วงพ่อใหญ่ ถ้าพ่อใหญ่ขึ้นเครื่องบินได้ก็ใครอยู่แล้วขึ้นขึ้นเครื่องบินได้ก็ก็คือเก่าพี่น้องมันเพราะว่าเพิ่นก็ยากนำหมอทางนี้เพราะว่าเพราะมันเพิ่นต้องดูอยู่ในความดูแลของหมอไปไสบ่ได้ดอก อาทิตย์นี้ไปหาหมอนี่อาทิตย์นั้นหมอนั่นมานัดมันหลายอย่าง ผู้เฒ่าเนาะจ้ะเนาะ แม่พ่อใหญ่นี่อายุเก้าสิบห้าพุ่นที่ค่อยเสีย แม่เราก็อยู่ทนทนฮอดเก้าสิบห้าปีพุ่น ตอนนี้เราเก้าสิบเอ็ดแล้ว เราสิเฮ็ดสถิติสู่แม่เราได้บ่ อืม กระดูกลายถ้ากินนี่ <coughs> อืม เริ่มเผ็ดแล้ว อืม อืม หมุกหมุก <coughs> อืม ขาแก้ว อืม อืมเจ้าพี่น้อง สั่งก่อน <coughs> บ่สั่งมันก็จะกืดๆอยู่ เริ่มมาหลายเราถุงใต้ตา <coughs> ตกมาปีนี้เห็นตัดเลย อืม อร่อยจนคำสุดท้าย รสชาติยืนหนึ่งพอติ๊กตึงยืนรอทุกบ้าน อืม อืม Delicious <laughs> ไปเลยเด้อบัดนี้ ไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ subscribe กับพี่น้องค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันจิมนาสวัสดีจ้า บ๊ายบาย